วันนี้ก็สวดมนต์ พร้อมกับสายฝนที่ตกลงมานะครับ อากาศร้อนหลายวัน ก็ตอนนี้ ฝนตกถือว่าตกแรง น้ำฝนก็จะทำให้ บริเวณ ที่พักที่อาศัยนั้นเย็น ทำให้อากาศ บรรยากาศ เหมาะ เย็น กับการปฏิบัติธรรม เพราะว่าปกติ ใจของคนเราก็เจอ เรื่องต่างๆตลอดทั้งวัน พอใจคิดมากเป็นกังวล ใจก็จะ ไม่สงบ จะมีความเร่าร้อน แต่ถ้าเราวาง ใจนิ่งๆ กลับเอาใจของเรามาวาง ไว้ในตัว ทำใจนิ่งๆ ทำใจสงบ ใจเราก็จะมีความเย็น เหมือนกับ น้ำฝนที่ตกลงมา เราต้องฝึกบ่อยๆ ฝึกใจของเราให้มีความ สงบ มีความเย็นให้ฝึกบ่อยๆ ไปเห็นเมืองที่มีความเจริญ ทั้งทางด้านเศรษฐกิจด้าน เครื่องบริโภคอุปโภคทุกอย่างเขามีความเจริญ แต่ที่เห็นก็ สิ่งที่ขาดไปก็คือ ใจที่จะสงบร่มเย็นไม่ค่อยมี เพราะว่าเขา อยู่กับการแข่งขัน อยู่กับการทำธุรกิจ คือใจก็นึกถึงแต่ หน้าที่การงาน คือไม่ได้ย้อนกลับมา มองที่ตัวเอง